Cuando
เมื่อพ่ออายุ 17 ปี
tenía 17 años,
พ่อเป็นนักเรียนและทำงาน
era estudiante, trabajaba.
พ่อมีแผนของตัวเอง
No pensaba para nada
พ่อไม่ได้คิดที่จะเป็นบาทหลวงเลย
sacerdote. Pero un día
แต่แล้ววันหนึ่งพ่อก็ไปวัด
entraba
และพระเจ้าก็อยู่ที่ นั่นคอยพ่ออยู่
estaba Dios esperando.
พระเจ้ายังคงเรียกคนหนุ่มสาวจนถึงทุกวันนี้ บางครั้งในรูปแบบที่เราไม่อาจจินตนาการได้ บางครั้งเราไม่ได้ยิน เพราะเรายุ่งเกินไปกับเรื่องของตัวเอง แผนของตัวเอง แม้แต่กับเรื่องของตัวเองในวัด แต่พระจิตเจ้ายังตรัสกับเราผ่านความฝัน
A través de los sueños.
และตรัสกับเราผ่านความกังวลที่คนหนุ่มสาวรู้สึกในใจ หากเราร่วมเดินทางกับพวกเขา เราจะเห็นว่าพระเจ้าทรงกำลังทำสิ่งใหม่ๆกับพวกเขาอย่างไร และเราจะสามารถต้อนรับการเรียกของพระองค์ด้วยวิธีที่รับใช้พระศาสนาจักรและโลกในปัจจุบันได้ดีขึ้น มาไว้ใจคนหนุ่มสาวกันเถิด และเหนือสิ่งอื่นใดมาไว้ใจพระเจ้ากันเถิด เพราะพระองค์ทรงเรียกทุกคน ให้เราภาวนาเพื่อชุมชนพระศาสนาจักร จะต้อนรับความปรารถนา และความสงสัยของเยาวชนเหล่านั้นที่รู้สึกถูกเรียกให้ดำเนินชีวิตตามพันธกิจของพระเยซูไม่ว่าจะเป็นผ่านชีวิตบาทหลวงหรือชีวิตนักบวชก็ตาม